สิ่งที่เรียกว่าคนครองเรือนควรที่จะเข้าใจความจริงถ้าเกิดว่าไม่ เห็นธรรมะ ก็จะไม่เข้าใจธรรมะ เพราะว่าสิ่งที่เป็นธรรมะก็คืออยู่ในตัวเรา เมื่อเราพิจารณาเห็น เราก็จะเห็นสิ่งที่เรียกว่าความจริง ความจริง กับสิ่งที่มี ความจริงก็คือ เป็น ยังไงก็จริงอยู่วันยังค่ำไม่มีการเปลี่ยนแปลง ซึ่ง สัจจะตัวเนี้ย จริงๆแล้วก็คือความจริงโดยปรมัตถ์ คือความจริงที่ไม่มีการเปลี่ยนแปลง ตรงนี้ ถ้าเกิดว่าเรารู้อย่างนี้แล้ว มันก็จะมีจริงโดยสมมุติที่เรียกว่าสมมุติสัจจะจริงที่มีการเปลี่ยนแปลง ยุคหนึ่งสมัยหนึ่งมันจริงแต่ยุคหนึ่งสมัยหนึ่งมันก็ไม่จริงแล้ว แต่ความจริงที่ว่าเป็นปรมัตถสัจจะเป็นความจริงที่จริงแท้ ยังไง ก็เป็นความจริงอย่างนั้นไม่เปลี่ยนแปลง ซึ่งความจริงตัวเนี้ย ก็คือ ลักษณะที่ปรุงแต่งทั้งหมดมีลักษณะเกิดดับ แต่สิ่งที่ไม่ได้ปรุงแต่งทั้งหมดเนี่ยมันไม่ได้เกิดไม่ได้ดับ อันนี้คือความจริง สองคือธรรมะ การข่มอารมณ์ ธรรมะ ถ้าเกิดว่าดูตามร่างกายจริงๆเนี่ย คนเรามันจะมีอยู่สี่ฐานเนี่ยฐานกายฐานความรู้สึกฐานความคิด และก็ฐานความจริง ซึ่งฐาน อารมณ์ของคนเราเนี่ย คนเรามีอารมณ์ ทั้งอิทธารมณ์ทั้งอนิถารมณ์ อารมณ์ที่ชอบใจอารมณ์ที่ไม่ชอบใจและอารมณ์เฉยๆ ก็จะมีแค่เนี้ยฉะนั้นก็ข่มอารมณ์ อารมณ์ชอบก็ไม่ดีใจไม่เสียใจวางตนเป็นกลางนิ่ง นี่แหละเขาเรียกว่าธรรมะ ตอนนี้ขันติคืออดทน ตอนนี้ทางร่างกาย ก็จะต้องเจอแดดร้อนบ้าง เจออากาศ หนาวบ้าง ในการทำหน้าที่ต่างๆนั้นก็ต้องอดทน ทางร่างกายนั้น หิว กระหายก็ไม่กระวนกระวาย จนน่าเกลียด สุดท้ายแล้วก็คือจาคะอันนี้จิตใจโดยเฉพาะเลย ก็คือจิตใจที่ มีโลภมีโกรธมีหลงไหมถ้าเกิดว่าโลภโกรธหลงที่มีอยู่ก็ต้องละออกสละออก ซึ่ง